ค่ะวันนี้อยู่ที่ B&B Family Farm นะคะ วันนี้เราก็ มาชมทุ่งลาเวนเดอร์กันอีกวันหนึ่งค่ะ แล้วก็วันนี้เราตัดดอกลาเวนเดอร์เขาด้วย เราจะเอาไปทำสบู่ค่ะ เราไปทำน้ำหอม เราจะลองดูว่าเขาจะสามารถเป็นได้หรือไม่ ปกติที่ร้านเขาก็มีขายอยู่แล้วเนาะเขาก็มีขายผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเราลองตัดดู อันนี้ประมาณกำหนึ่งประมาณ8เหรียญค่ะ ประมาณ8เหรียญ เราจ่ายไปประมาณ8ต่อ16 16เหรียญค่ะวันนี้เพื่อจะ เอาไปทำสบู่ค่ะ ก็ลองดูค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของสวนนี้ B&B Family Farm ค่ะ เรามาทุกปีกับสวนนี้น่ารักค่ะ แล้วก็ จะ
งัดเข้าไปข้างในเพราะว่า จะได้เยอะ
เดินชมบรรยากาศหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีคนมาเยอะ วันนี้เราไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าคนก็เยอะมากเลยค่ะ วันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมาก ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะมากกว่านี้เยอะ ซึ่งการข้ามเรือมา การขับรถมาก็จะ ยากพอสมควรค่ะ มันจะใช้เวลานานมาก รถจะติด ที่นี่จะเป็นเมืองท่องเที่ยว ยิ่งหน้านี้เป็นหน้าของฤดูกาลของดอกลาเวนเดอร์ คนก็จะมาเยอะค่ะ ก็ มาเที่ยวกัน ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดดอกไม้อีกหน่อยนึง จ้ะ เพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ B&B Family Farm นะคะ B&B Family Farm จ้า เรามาทุ่งลาเวนเดอร์ ที่ สควิมเนาะ สวยมากเลยจ้ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็หอมมากด้วยลาเวนเดอร์ วันนี้เรามาลาเวนเดอร์ที่ B&B Lavender Farm ค่ะ สวยมากๆเลย ทุ่งลาเวนเดอร์ เหมือนเดิม แม้เป็นที่เดิมๆแต่มันก็สวยงามค่ะเพื่อนๆสวนเดิมแต่เรามาทุกปีก็ ดีต่อใจค่ะอันนี้เป็นทุ่ง B&B Family Farm ที่ เรามาตัดดอกลาเวนเดอร์ค่ะ เราก็มาทุกปีแล้วเราก็ happy ทุกปีค่ะอยู่กับดอกไม้สวยๆหอมๆค่ะเพื่อนๆ
Смотри, я Денису делаю. Я себе делаю. Я Денису. Он говорил, что он любит лаванду, да. Он обрадуется сильно, я знаю.
ผลงานเรา8เหรียญค่ะ เราเก็บมาได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็คุ้มค่าค่ะ ดูเทคนิคการมัดดอก <laughs> ลาเวนเดอร์ เพื่อนก็มัดให้ก็คุ้มค่าอยู่ค่ะ8เหรียญค่ะ เราจะเก็บไปทำน้ำหอมนะคะ ก็สวยงามค่ะวันนี้1กรัมค่ะ8เหรียญเราทำได้2กรัมเราเก็บไป2กรัมจ้ะก็เดี๋ยวเรา จะไป จ่ายตังค์ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ